ใครกำลังวางแผนจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่จะเข้ามาสารภาพรักกันก่อนนะคะว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะหรือว่ามีพลังงานประมาณไหน จะตรงกับคนที่ คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ3ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ4ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำขึ้นมาอีก1ใบ มีพลังงานของคนธาตุดินกับธาตุน้ำนะคะ คุณทั้งสองคนอาจจะรู้จักกันแล้ว อาจจะเป็นเพื่อน ในกลุ่มเดียวกันก็ได้นะคะ รู้จักกันอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าคนใกล้ตัวคนรอบตัวคุณแนะนำให้คุณทั้งสองคนรู้จักกันก็ได้คนคนนี้เป็นคนที่รักจริงรักมั่นคงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาน่าจะกำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า4ถ้วยนะคะ อาจจะกำลังคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยอยู่ด้วยกันที่เคยใช้ด้วยกันก็ได้นะคะ มีความเบื่อความเซ็งเนาะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ นั่งคิดถึงนั่งนึกถึงใครบางคนที่อยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่จะบอกว่าอะไรนะคะ อีกนานไหมที่เขาจะเข้ามา5ไม้ อัศวินถือดาบ เดท ทำไมมี5ไม้เราก็มีเดทด้วย 6ไม้ 4เหรียญ 2ถ้วย มีเกณฑ์ว่าคุณกับเขาอาจจะเคยคบกันมาก่อน เคยอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกันมานะคะ แต่ว่ามีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน อาจจะใช้อารมณ์ต่อกันก็ได้นะคะ จนความสัมพันธ์มันกลายเป็นเดท มันจบไปเนาะ แต่ว่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากมาแก้ไข อยากมาฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ไม่เข้าใจกันที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ยังเก็บตัวเก็บใจเก็บความรักไว้ให้คุณอยู่ ยังมั่นคงกับคุณเสมอนะคะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะยังไม่เคยคบกันก็ได้นะคะ แต่ว่าพื้นฐานตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มุทะลุดุดันนะคะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนโผงผางหน่อยๆเนาะ อัศวินถือดาบแล้วก็เดทนะคะ อาจจะเป็นบุคลิกของเขาก็ได้ที่เป็นคนตรงๆ เป็นคนนิ่งๆนะคะ แล้วก็มุทะลุดุดัน พร้อมฝ่าฟัน พร้อมไฟกับทุกคนที่จะเข้ามาจีบคุณก็ได้นะคะ 5ไม้เนาะ อาจจะไม่ใช่การทะเลาะกับคุณนะคะ แต่ทะเลาะกับคนอื่นที่เข้ามาจีบพร้อมจะ ต่อสู้ พร้อมจะฝ่าฟันเพื่อชนะใจคุณก็ได้นะคะ จนในที่สุดเนาะ เขาก็เป็นผู้ชนะนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาหน่อยในการพิชิตใจคุณนะคะ แต่เขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะ ว่าเขารักจริงรักมั่นคงกับคุณจริงๆ 4เหรียญนะคะ เป็นคนที่รักมั่นคงแล้วก็ขี้หึงขี้หวงด้วย คุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วยนะคะ ไพ่จบเป็น2ถ้วยนะคะ คุณละลายหัวใจของเขา คุณเปลี่ยนผีดิบหรือว่าเดทนะคะ ให้เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนขึ้นมาได้ คุณเปลี่ยนคนที่แข็งกระด้างนะคะ หัวใจด้านชา ให้กลับมาอยากมีความรัก ให้มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ รู้จักรัก รู้จักให้ เขาถึงอยากมาสารภาพรักกับคุณนะคะ